อันนี้นะครับ ลูกน้องผม มีสูตรการรักษาแบบใหม่
เปิดยาแป๊บ
ฮะ เขาปวดฟันในหน้าบวมเลยใช่ไหมเนี่ยบวมออกมาอย่างนี้ ตอนนี้เขาจะใช้น้ำมันเบรก แต่ผมได้ยินมาหลายคนแล้วนะเขาทำเขาบอกน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกผมก็จะทดลองให้แล้วก็ ประเมินผลให้แล้วก็เพื่อนๆคอยติดตามดู
มันปวดฟัน
น้ำมันเบรกจริงๆ
มันปวด
เขาใช้แดงแดงแดงเห็นมาหลายคนแล้ว
ไหนอาปากเลย ฝั่งไหน
นะ โอ้ใช่เป็นรูเลยอะ
อ๋อไหนไหนไหนเป็นรูเนี่ย
นะ
เออเออเนี่ยห้อยปากเลยนั่นแหละ
เนี่ยฮะ
อ่าเดี๋ยวหมอรู้ให้
โอเค
อ๋อมันกินหมดแล้วเนี่ย
แต่แต่ถ้าเป็นเอ็ม
กินข้าวไม่ได้น่ะ
สิบหกเอ็มสิบหก มันก็คือยาชาแหละแต่นี้จะใช้น้ำมันเบรก ทำไมแต่กูได้ยินมาหลายคนนะน้ำมันเบรกเนี่ยเขาเขาบอกว่าหาย มันเยอะไปหรือเปล่านะ
ฮะ
เอาสำลีไหมเอาคอตตอนบัตไหม
เอาสำลีสำลีไม่มี
มีไหมแรกๆมีคอตตอนบัตเนี่ยพี่เล็กมี
หมอหมอลืมออกมา
ฮะ
เอา
มีสิ
เอาเอา
เออเออมา
อ๋อปะโถมันมี
นี่ มันเต็มมา
โถผมเตรียมมาแล้ว นะไหนดูดิอ่า
นี่ไง
เนี่ย นั่นน่ะโอ้โหอ่ะ
เนี่ย รูใหญ่น่ะ
น้ำมันเบรกนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทดลองได้จริงๆแล้วมันเล็กน้อยมันไม่ตายแล้วครับแต่แต่ผมได้ยินมาเยอะแล้วว่ามันหาย มัน
ผมไม่ต้องใส่น้ำมันเบรกแล้ว
เออ
ใช่ตอนไหน
ตอนนี้แหละ
เออ
<laughs> เบรกไม่อยู่ต้องใส่แล้ว
เบรกไม่อยู่
<laughs>
รถมันแรง มันไม่มีเหล็กแหลมอ่ะ
พันเนี่ยพันน่ะหมุนหมุนหมุนน่ะได้แล้ว
หมอก็ไม่ได้เอาเครื่องมือมาครบซะด้วยเนี่ย
ไปเจ็บแป๊บนึงนะ
ก็มันไม่แหลมเลยอันนั้นน่ะหมุนเนี่ยหมุนเนี่ยหมุนเนี่ย
ไปเจ็บแป๊บนึง
จัดการเลยโอเค
จัดการเลยน้องรัก
แล้วมียกรถคันนี้ใช่ไหมคันไหนวะ อ๋อโอเคเดี๋ยวกูจ่ายให้เลยนะ
อ่ะ อ่ะมา อ่ะปากแรงๆเฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย อะไร มันร่วงในคอแล้วรู้ไหมไม่ผิดผิดผิดมันร่วง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่กิมเนี่ย
อันนี้แหละมึงฉีกออกไปหน่อยนึงแล้วก็ให้ให้ให้มันเหลือเนื้อไว้หน่อยนึง
เออ ให้ให้ ให้มันหมุน เออเนี่ยเนี่ยอ่ะมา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 ไม่ลงแล้วทีเนี้ย
เออ
มา
ชิบหายมันหลุด
ลงไปในคอ
เออมันหลุดไปในคอนี่ นะนี่อย่างงี้
ตายเลย
อ่ะ อ่ะอาปากสิอาปากเรื่องอาปากให้หมอ
อ่าดิ เออเห็นแล้ว
อ่ะ
เออแหละค่อย
เดี๋ยวเลย
ๆกดกดไป โอเคนะอ่าเดี๋ยวติดตามผลเพราะว่าเขาพูดกันหลายคนแล้วว่ามันหายไง
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องถ้ามันหายแล้วนะ
เดี๋ยวกูจะสัมภาษณ์นะถ้าหายก็บอกว่าหายนะเนี่ย
ต้องไป ต้องไปทำสะพานให้มันเวลากินอะไรเนี่ย
เออ